วันนี้อะไรดีจ้าคนสวย
แหมเจ๊ วันนี้เอาแกงเขียวหวานค่ะ วันนี้ขอเยอะๆนะหิวมาก
ได้จ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ให้เยอะๆเลย นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ ของง้อด้วยนะ
เอาเลยจ้ะ
ถอยสิแกะกะฉันหิวแล้วถอย อืมฉันเอาแกงเขียวหวานเอาแต่เนื้อนะไม่เอามะเขือแล้วก็ขอเนื้อเยอะๆด้วยล่ะ
คุณช่วยไปต่อแถวข้างหลังได้ไหมคะน้องคนนั้นเขามาก่อนอะ
แล้วไงก็ฉันจะเอาก่อนอะ แกไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร
คุณจะเป็นใครมาจากไหนฉันไม่รู้หรอกนะ แต่คุณต้องไปต่อแถวจะมาแซงคนอื่นแบบนี้ได้ไง ไปไปต่อแถวข้างหลังนู่น เอาแกงเขียวหวานใช่ไหมจ๊ะ
หนังนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ส้ม มานี่หน่อยสิ
เออ ค่ะคุณฟ้า มีอะไรหรือเปล่าคะ
ใครรับแม่ครัวคนนี้เข้ามาทำงาน ปากดีจริงๆเลย บอกให้มันตักข้าวให้ฉันแล้วก็เอาให้ฉันที่ห้องด้วย
เออ ได้ค่ะ
อย่าช้าล่ะฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เออค่ะค่ะค่ะ
ตายก็ตายไปเลยดิ
พูดอะไร
เออคุณฟ้าคะเดี๋ยวรีบตักไปให้นะคะไปรอที่ห้องแอร์เย็นๆดีกว่าค่ะ นะคะ เยลลี่รีบตักข้าวให้คุณฟ้าสิ
ไม่ได้หรอกพี่ส้ม คนอื่นเขาก็ต่อคิวเหมือนกันใครมาก่อนก็ต้องได้ก่อนสิพี่รอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
ไม่ได้นะเยลลี่ ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็รีบตักข้าวให้คุณฟ้าเถอะ พี่ขอแล้วกันนะ
ถ้าพี่ขอได้คนอื่นเขาก็ต้องขอได้เหมือนกัน พี่เห็นไหมน่ะคนอื่นที่เขารอคิวอยู่เขาก็หิวเหมือนกันนะพี่
เยลลี่ ฟังนะ ตอนนี้มันไม่สำคัญหรอกใครมาก่อนมาหลังอะ มันสำคัญที่ตำแหน่งใครใหญ่กว่า ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็รีบตักข้าวให้คุณฟ้าเขาเดี๋ยวนี้
ส้มได้หรือยัง ชักช้าอยู่ได้
ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ เร็วๆเข้าสิเดี๋ยวงานเข้า
เออเออก็ได้ คราวหลังไม่เอาแบบนี้แล้วนะพี่ จะใหญ่จะโตมาจากไหนก็ต้องรอคิวเหมือนกัน ฮะพี่ เอาอะไร เร็วๆ
ทำไมชักช้าแบบนี้เนี่ย หิวก็หิว คอยดูนะถ้ามาจะด่าให้ดู
มาแล้วค่ะคุณฟ้า นี่ค่ะ
ทำไมชักช้าแบบนี้เนี่ย ดูนี่ทำไมไม่ให้แม่ครัวเป็นคนเอามาให้ฉัน
เออคือเขาตักข้าวให้พนักงานคนอื่นอยู่นะคะ
นางนี่ ถ้าไม่รู้จักเคารพกันแบบนี้ คงทำงานด้วยกันต่อไม่ได้ล่ะ ส้ม เธอไปทำยังไงก็ได้นะ ให้แม่ครัวคนนั้นออกไปจากบริษัทนี่ซะ จะบอกว่าทำอาหารสกปรกหรือว่าอะไรก็ช่าง แล้วก็ไล่มันออกซะ โทษฐานที่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
เออคุณฟ้าคะ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าท่านประธานรู้เข้าอ่ะ ฉันจะเดือดร้อนเอานะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ แม่ครัวคนนี้ก็ทำอาหารเก่งมากเลยนะคะ คนชอบทั้งโรงงานเลยค่ะ
นี่แกเข้าข้างมันเหรอ
เปล่านะคะ ฉันก็แค่พูดตามความจริงอะค่ะ
ฉันจ้างแก แกก็ต้องฟังคำสั่งฉันสิ ถ้าแกไม่ทำแกก็จะโดนไล่ออกไปด้วยอีกคน จะทำไม่ทำ
เออฉันทำไม่ได้จริงๆค่ะคุณฟ้า
ใช้ไม่ได้จริงๆงั้นแกกับแม่ครัวนั่นน่ะ ก็ออกไปจากบริษัทฉันซะ ฉันไล่พวกแกออก
เอออย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณฟ้า
ออกไปซะ ฉันบอกให้ออกไปไง ไป
ก็ได้ค่ะ ไหนๆฉันก็จะออกแล้วอ่ะ ฉันขอพูดหน่อยเถอะค่ะ คุณคิดว่าคุณมีตำแหน่งสูงกว่า แล้วคุณจะทำอะไรก็ได้เหรอคะ ถ้าฉันต้องร่วมงานกับคนนิสัยแย่ๆ เอาแต่ใจตัวเองแบบคุณน่ะ ฉันก็ไม่อยากทำงานด้วยแล้วค่ะ แล้วคุณไล่แม่ครัวออกแล้วใช่ไหมคะ งั้นข้าวเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกินแล้วล่ะค่ะ
นี่ นี่แกกล้าทำกับฉันแบบนี้เหรอ โอ๊ย ออกไปจากบริษัทฉันเลยนะ พวกแกมันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกแค่นั้นแหละ โอ๊ย พี่เรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่า
ฟ้าไล่คนส้มกับแม่ครัวออกใช่ไหม
ใช่ ก็สองคนนั้นทำงานไม่ดี ฉันจะให้ทำงานต่อทำไมอะ
ฟ้าทำแบบนั้นไม่ได้
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ก็มันสองคนไม่เคารพฉัน โดนไล่ออกก็สมควรแล้วนี่
นี่พี่ให้ฟ้ามาช่วยดูแลงานที่โรงงานไม่ใช่มาทำตัวเป็นใหญ่ แล้วจะไล่ใครออกแบบนี้ก็ได้
ทำไมพี่ต้องเข้าข้างพวกนั้นด้วยอ่ะ ฉันเป็นน้องพี่นะพี่ต้องเข้าข้างฉันสิ
พี่ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้น พี่มองที่ความถูกต้อง ฟ้ารู้ไหมกว่าพี่จะหาคนที่ทำงานได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ฟ้าไล่เขาออกแบบนั้นอ่ะ แล้วใครจะมาทำงานแทนพวกเขาล่ะ
ก็ฉันไง ฉันจะทำงานแทนพวกนั้นเอง งานง่ายๆแค่เนี้ย ฉันทำได้ พี่คอยดูแล้วกัน
เออพี่จะคอยดู
เอานี่อย่างนึง
อันมียังกินได้จ้าเอาเอาจานนึงเอาที่เอาก้อนแม่เอาจานนึงจ้า
โอ้ยอย่าแซงเลย ห้ามแซง
แม่ค้าเอาจานนึงแม่ค้า
ห้ามแซงเลยไป
เฮ้ย
แม่ค้าเอาจานนึงค่ะเอาจานนึงเอาค่อยๆก้อนค่อยๆต้องได้ก้อนค่อยๆก้อนค่อยๆก้อน
จังหาเลย เอานี้อ่ะเอา
โอ๊ย เลิกวุ่นวายสักทีไปต่อแถวดีๆไป
จะแย่งกันทำไมกับข้าวไม่เห็นอร่อยเลย แหวะ
นั่นดิ เอาไปให้หมาที่บ้านกินยังไม่กินเลยแก
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหมาไม่รับประทาน
นี่พวกแกสองคนอะนินทาฉันเหรอ
เปล่าจ้ะ ไปเถอะแกฉันไม่กินละ
บ่เอาแล้วเด้อ บ่แซ่บบ่อยากกิน
อี สกปรก เหม็นก็เหม็น ร้อนก็ร้อน งานแม่ครัวมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ๊ยไม่ทำเลย โอ๊ยทำงานให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก็ส่งของไม่ทันลูกค้าหรอกเร็วๆ
คุณปลายฟ้าคุณปลายฟ้าแย่แล้วค่ะ ตอนนี้ลูกค้าตีสินค้าที่เราส่งไปกลับมาหมดเลยค่ะคุณปลายฟ้า แล้วก็ลูกค้ารายใหญ่อะยกเลิกสินค้าที่โรงงานของเราทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะลูกค้าอยากคุยกับคุณปลายฟ้าค่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่คุยแกเอาไปคุยเลยนะแล้วก็รีบจัดการด้วย ยื้ออยู่ทำไมล่ะรีบไปสิ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณใบฟ้า แล้วออเดอร์พวกนี้คะทำไงดี
โอ๊ยทำไมแต่ละงานมันยุ่งยากขนาดนี้เนี่ย
เห็นไหมว่าน้องเข้ามาทำงานที่ไม่ถนัดแล้วก็ไม่มีความรู้ มันทำให้งานมีปัญหาแค่ไหนบริษัทวุ่นวายหมดแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษนะพี่ ที่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายขนาดนี้อ่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนละกัน พี่จะบอกอะไรให้นะ การที่เราอยากให้คนอื่นเคารพในตัวเรา เราเองก็ต้องทำตัวให้น่าเคารพเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ เออ พี่ช่วยเรียกส่งคนนั้นกลับมาทำงานได้ไหมคะ
มีสินค้าล็อตใหม่เข้ามา แล้วก็ยังมีสินค้าล็อตเก่าที่ต้องเคลียร์ออกภายในวันนี้ด้วยค่ะ ทำยังไงดีคะ
ไม่ต้องห่วง เรื่องแค่นี้ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวฉันจัดการให้ สามคนนี้เดี๋ยวรีบแพ็คออเดอร์เก่าให้เสร็จนะ เสร็จแล้วอ่ะก็รีบตามฉันไปที่โกดังใหญ่
ได้ค่ะ
ส่วนคุณน่ะ เอาเอกสารล็อตใหม่ตามฉันมา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ส้ม ฉันขอโทษนะ ที่ไล่เธอออกอะ แล้วก็ ขอบคุณจริงๆนะ ที่กลับมาช่วยบริษัทเราอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณฟ้า เรื่องที่ผ่านมาแล้วอ่ะก็ให้มันผ่านไปเถอะค่ะ งั้นฉันขอตัวไปดูสินค้าก่อนนะคะ
เจ๊กับข้าววันนี้อร่อยมากเลยนะ
จ้า ไม่อิ่มเติมได้นะ เอาอะไรจ๊ะ
อืม ฉันเอา คุณใบฟ้าเอาก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาก่อนเลยตามคิว
งั้นฉันเอา ปลาค่ะ
เอาอย่างเดียวนะ
อย่างเดียวเลย
นี่จ้า
เนาะ
เอาอะไรดีคะ คุณปลายฟ้า
เออฉันเอา แกงเขียวหวานจ้ะ เออแต่ว่าครั้งนี้ไม่เอาแต่เนื้อนะ เอาปกติเหมือนคนอื่นเลย นี่เธอยังโกรธฉันอยู่หรอ ฉันขอโทษนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ เฮ้ย ฉันไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะ
ฉันบอกว่า ฉันขอโทษนะ
คุณปลายฟ้าขอโทษแบบนี้ งั้นฉันแถมเนื้อให้เยอะเลยนะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ไปด้วยฉันก็จะทำเหมือนกัน
เออฉันขอนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
เชิญค่ะ
อร่อยไหมคะคุณปลายฟ้า
กินกับพวกเธออ่ะอร่อยกว่ากินคนเดียวต้องเยอะแน่
ถ้าอย่างนั้นคุณปลายฟ้าก็ไม่กินกับพวกเราทุกวันเลยสิ
เนี่ยมีแต่ของอร่อยนะเนี่ย
นี่ทีมมีอารมณ์มานั่งทำคอนเทนต์อยู่อีกเหรอ ที่เธอทำมันจะมากเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โหย พังไหมเนี่ย เฮ้ย มือถือฉันพังแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้เลยอ่ะ โถ่เว้ย ทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
นี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่เธอทำเอาไว้
ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ฉันก็อยู่ของฉันดี
กิมันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลยเลย เธอทำอะไรพี่สาวฉันไว้
ป้ามาหาใคร
สวัสดีจ้ะ ฉันเป็นพี่สาวพี่เชอร์ ฉันขอเข้าบ้านหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยว เนี่ยเหรอ พี่สาวพี่เชอ
จ้ะ
แต่งตัวอะไรมาเนี่ย นึกว่าขอทานข้างถนน แบบเนี้ยใครจะกล้าเข้าบ้าน
น้องเป็นน้องสาวอาใช่ไหม ฉันขอเอาของเข้าบ้านก่อนได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยว ป้าจะเป็นอะไรกับพี่เชอก็ช่างแต่บ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านของพี่ชายฉัน
ฉันเดินทางมาไกลนะจ๊ะ ของก็เยอะด้วย ยังไงฉันขอเข้าบ้านก่อนนะ
ฉันบอกว่าไม่เข้าไปไง ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ แล้วตอนเนี้ย พี่เชอก็ไม่อยู่บ้าน แล้วฉันก็ไม่รู้จักป้าซะด้วยสิ ฉันให้ป้าเข้าบ้านพี่ชายฉันไม่ได้หรอก จะไปไหนก็ไปไป
อืม งั้น ฉันขอฝากส้มไปให้เชอหน่อยได้ไหมจ๊ะ นะจ๊ะ ขอฝากไว้ให้เชอหน่อยจ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ เออฝากบอกเชอด้วยนะว่าฉันมาหาอาจ้ะ
ของฝากแบบเนี้ย ใครจะไปกล้ากิน สกปรก เก็บของเน่าๆของแก แล้วก็รีบออกไปเลยไป ไป
ทำไมเธอถึงใจร้าย ทำกับพี่สาวฉันแบบนั้น พี่สาวฉันไปทำอะไรให้เธอ เขาอุตส่าห์มาจากต่างจังหวัดเพื่อมาหาฉัน ทำไมเธอไม่เปิดประตูให้เขาเข้ามาในบ้าน เธอไปไล่พี่สาวฉันแบบนั้น แล้วพี่สาวฉันจะไปอยู่ที่ไหน เขาต้องเดินทางคนเดียวในเมือง มันอันตรายมาก เธอรู้ไหม
แล้วไง ก็ฉันไม่รู้นี่ ว่าผู้หญิงบ้านนอกคนนั้น เป็นพี่สาวเธอ ก็เห็นแต่งตัวเหมือน ขอทาน นี่คือแวกเลยอะแบบนั้นอะ ใครจะกล้าเข้าบ้านวะ
อย่ามาแกล้งเธอเป็นไม่รู้เลยเลย เธอตั้งใจใช่ไหมฮะ
ใช่ ที่เธอกำลังกล่าวหาฉันแบบไม่มีหลักฐานอยู่นะ อย่าทำตัวเป็นหมา ที่ชอบไล่เห่า ไล่กัดคนอื่นไปทั่วเลยเลย อะบู แล้วอีกอย่างนะ บ้านหลังเนี้ย มันก็บ้านของพี่ชายฉัน ฉันจะให้ใครเข้ามา หรือไม่ให้เข้ามาก็ได้ เธอจะไปไหนก็ไปไป ฉันขี้เกียจมาทะเลาะกับคนที่เรียนน้อย การศึกษาต่ำ แถมยังจบจากบ้านนอกไปเธอ
ถึงฉันจะไม่ได้เรียนจบมาสูง แต่ฉันก็มีมารยาทมากกว่าเธอก็แล้วกัน ต่างกับเธอ ที่เรียนจบมาสูงแต่ไม่รู้ว่าเอามารยาทไปไว้ที่ไหนหมด ถึงได้ไม่รู้จักการเคารพผู้ใหญ่แบบนี้ ดูเหมือนว่าเธอ จะไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาเลยสินะ ถ้าเธอไม่พอใจฉัน เธอก็มาทำกับฉันสิแต่เธอไม่มีสิทธิ์ ไปทำกับพี่สาวฉันแบบนั้น
ใช่ ฉันไม่พอใจไม่พอใจที่เห็นพี่ชายของฉันต้องมาโดนผู้หญิงบ้านนอก จนๆแบบเธอเกาะกินไง หน้าไม่อาย แล้วเธอก็ไม่มีสิทธิ์ มาสั่งให้ฉันต้องทำอะไรไม่ทำอะไร ทำไม ฉันทำกับพี่สาวเธอไปแล้ว เธอจะทำอะไรฉันเหรอฮะ ทำอะไรฉัน อยากทำก็เข้ามาดิ ฉันไม่กลัวเธอหรอกมาเลย
พอได้แล้วเยลลี่ น้องไม่มีสิทธิ์พูดกับพี่เชอเขาแบบนี้นะ
แล้วพี่จะไปเข้าข้างมันทำไม แล้วทำไมหนูจะพูดไม่ได้ ก็บ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านของพี่ พี่เชอต่างหาก ที่ไม่มีสิทธิ์มาว่าฉัน
นี่น้องจะไม่หยุดใช่ไหม
หนูไม่หยุดหนูจะพูด พวกบ้านนอก การศึกษาต่ำ จนแล้วไม่เจียม พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
นี่ถ้าน้องยังงี่เง่าแบบนี้นะ พี่ว่าน้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นจะดีกว่า พี่ไม่อยากมีปัญหากับเธอ
พี่กล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ไง พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าแม่ฝากให้พี่ดูแลฉันอะ
แล้วไง เธอโตขนาดนี้แล้ว เรียนจบมาก็ตั้งหลายปี ควรจะดูแลตัวเองได้แล้ว ไม่ใช่มาอยู่กับพี่ไปวันๆ
ได้ยินแล้วใช่ไหม ถ้าได้ยินแล้ว เธอก็ย้ายออกไปจากบ้านฉันซะ
แกไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉัน ที่นี่มันบ้านพี่ชายฉัน ฉันไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นแหละ หัวเราะอะไร
ฟังฉันให้ดีๆ ฟังให้ชัดๆนะ บ้านหลังนี้ เป็นบ้านของฉัน กับพี่ชายของเธอ เราซื้อด้วยกันหลังแต่งงาน ค่าบ้าน เราสองคนก็ช่วยกันจ่าย พ่อแม่ของเธอไม่ได้ช่วยเลยสักบาทเดียว เพราะฉะนั้น บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของฉัน ถ้าเธอรู้แล้ว ก็เก็บข้าวของเธอแล้วไสหัวออกไปซะ ไป
ฉันไม่เชื่อ
รีบออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ฉันจะเลี้ยงดูคนที่มีพระคุณกับฉันเท่านั้น ส่วนคนที่ไม่มีจิตสำนึก และไร้มารยาทแบบเธอ ฉันไม่เลี้ยงให้เสียข้าวสุกหรอก ฉันจะเลี้ยงเธอ ฉันเลี้ยงหมาดีกว่า เพราะหมา มันยังมีจิตสำนึก ยิ่งกว่าคนอย่างเธอ เรียนจบมันก็สูงไม่ใช่เหรอ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยสิ ไม่ใช่เอาตัวไม่รอด ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ออกไป พี่อาร์ต
ออกไป